สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการทำซุปผักก้อนไว้ทานเองง่ายๆที่บ้านนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ค่ะ ก็จะมีแครอท เซเลอรี่ ต้นหอมญี่ปุ่น หัวหอมใหญ่ มันฝรั่ง กระเทียม แล้วก็เห็ดหอมแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดผักทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไว้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่าๆกันเลยค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่น เซเลอรี่ แล้วก็หอมใหญ่ กระเทียมนะคะ เราก็จะใช้ในอัตราส่วน สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่าๆกันค่ะ ส่วนแครอท มันฝรั่ง แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เราก็จะใช้ในอัตราส่วนเท่าๆกันเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่สี่อย่างนี้นะคะ ก็คือต้นหอมญี่ปุ่น หัวหอมใหญ่ แล้วก็เซเลอรี่ รวมถึงกระเทียมลงไปก่อนค่ะ ตรงนี้ก็ให้เราผัดให้เข้ากันเลยนะคะ รอให้เขาสุกขึ้นมานิดนึงก่อนค่ะ พอเราดูว่าเขาเริ่มสุกแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่แครอทมันฝรั่งแล้วก็เห็ดหอมลงได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ผัดต่อจนกว่าเขาจะสุกเลยนะคะ พอเราดูว่าเขาเริ่มสุกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ตอนนี้นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เราก็จะปรุงรสโดยการใส่เกลือ เราจะใช้เป็นเกลือป่นหยาบนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ต่อด้วยพริกไทยดำค่ะ เสร็จเรียบร้อยให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมเขาจะแห้งค่ะ เราก็ผัดจนแห้งได้ที่ดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราปิดไฟก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ ถ้าเกิดว่าโถปั่นเราเล็กนะคะ ก็ให้แบ่งปั่นก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นส่วนผสมทุกอย่างจนละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปผัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำส่วนผสมที่เราปั่นไว้เทลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้เราผัดโดยใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาจะแห้งค่ะ เราก็จะผัดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะเริ่มแห้งลงค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอดูว่าเขาเริ่มแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือให้เราเตรียมหาภาชนะหรือถาดอะไรก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงภาชนะได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเกลี่ยเกลี่ยเขานะคะ ให้ทั่วภาชนะได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เพียงแค่นี้นะ เราก็จะได้ซุปก้อนที่เราสามารถนำไปทำต้มจืดนะคะ หรือว่าเราจะไปใส่ในผัดผักก็ได้นะคะ หวานอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่มีผงชูรส แต่ก็จะได้ความหวานจากธรรมชาตินะคะ เนี่ย ตรงนี้เราเกลี่ยให้เรียบเลยนะ ตอนนี้เราก็เกลี่ยให้หน้าเรียบแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราวางพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็วางเขาไว้จนเย็นสนิทแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นเป็นก้อนๆกันค่ะ ขนาดก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าเราชอบก้อนใหญ่ก้อนเล็ก เราจะใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำน้ำซุปก็ประมาณก้อนหนึ่งนะคะ เราก็หั่นได้เลยค่ะ ที่เราทำวันนี้นะคะก็จะได้ประมาณ สิบสอง ก้อนค่ะ ซุปผักก้อนของเราอันนี้นะคะ เราสามารถทำแล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแช่ช่องฟรีซนะคะ ก็จะอยู่ได้นานกว่านั้นก็อยู่ได้เป็นเดือนค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเราเก็บนานรสชาติเขาก็จะยิ่งลดลงนะคะ ถ้าเกิดว่าทำใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ต้มซุปต้มจืดจะอร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมแผ่นฟอยล์แบบนี้มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆแกะเขาออกมาทีละก้อนแบบนี้นะคะ เราก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ก้อนใหญ่ อยากทำเป็นก้อนเล็กๆ เพราะว่าทำเป็นน้ำซุปถ้วยเล็กๆนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดเป็นก้อนเล็กห่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ห่อง่ายๆแบบนี้เลย เพราะว่าเราทำทานเองเนาะ ก็ไม่ต้องห่อสวยงามอะไรมากนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบชิ้นเล็กนะคะ อันนี้ก็จะหั่นไว้ให้ดูว่าชิ้นเล็กก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นใหญ่เท่านั้นนะคะ ก็ห่อเหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซุปผักก้อนนะคะ ไว้ทำต้มจืดทำน้ำซุปนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเตรียมหากล่องพลาสติกแบบที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำซุปผักก้อนของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไป แช่ช่องธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าแช่ช่องธรรมดาอย่างที่บอกค่ะ ก็จะเก็บไว้ได้ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำทีละเยอะๆ เราแช่ช่องฟิตไว้ก็เก็บได้เป็นเดือนๆค่ะ เวลาที่เราจะใช้ก็หยิบออกมาทีละก้อนนะคะ ทำหม้อใหญ่หม้อเล็กก็ กะขนาดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซุปผักก้อนของเราทำได้ง่ายๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมีน้ำซุปอร่อยๆไว้ซดเช้าๆนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นต้มจืด หรือจะนำไปใส่ในผัดผักนิดนึงเพิ่มความหวานก็ได้แล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ